เขียวพ่อไงลูก
มันกลับมาที่เดิมเลยเมื่อกี้อะ
มาแล้ว1-1แล้ว
แต่ก็ต้องตั้งใจสิลูกกะโอ้แปะลงแล้ว
เออ เอาละเอาละดูตำแหน่งละ ไม่ทันละไม่ทันละ สองเท่ากันละ
ไอ้ยะ
เอ้ยสีเหลืองไม่แรงไงวะ
เฮ้ย
เอ้ยติดปาก
เฮ้ย
อ้าว
มันใกล้ไปลูก
เข้าไปแล้วนะเหลือ3ตัวนะ
แปะเหลือกี่ตัวลูก
เหลือ3 ตัวนะ เหลือ4ตัวไป
หนึ่งสอง
3 4
นู่นนู่นของพ่อนี่นี่
ว่าเหลือ3ไง
กรุงเทพเหรอคะ
มีกระสุน
เอาละเอาละ
เสียใจด้วยนะคะ ฉันเองก็กำพร้าแม่ตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
หนูก็ถอยอีกสิลูกมันติดเกินเออ
แม่ฉันเสียไป ตั้งแต่ตอนที่ฉันยังจำความไม่ได้
ยิง
พ่อบอกว่า ถ้าแม่ยังอยู่
หัวล้อชนะลูกนี่หัวล้อ
ยังไม่หมดเลย2ตัว สีน้ำเงินเหมือนเสื้อเลยแพ้แล้วมั้ง
หมดแรงดีดเลยว่ะ
ต้องเล็งด้วย
หนูต้องอยู่ตรงนี้เดี๋ยว หนึ่งนะปะ
เริ่มลนแล้วเด็กอ่ะ
เวลาที่คุณเหงา
ต้องเล็งด้วยต้องเล็งด้วย เอา
นี่สีแดงของหนู
เดี๋ยวหนูเอาหนู
เอ้ย
ไอ้
เหมือนอะไรเหมือนอะไรอ่ะ
อะไรมันโด ดแม่นอย่างนั้น
แม่เมื่อกี้หนูเข้าไปแล้ว
ไอ้
อ่ะเข้าแล้วเก่งเก่งลูกเก่ง
อะ
เข้าด้วยพุกด้วย
เออ ขำนะ
เอ้ย
สีแดง
แม่เหลือสองตัวพ่อเหลือตัวหนึ่งนะลูก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ชนะลูกนี้ดีใจเนาะ
เอาใหม่เอาใหม่